สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนวันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาร์มเองนะครับวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะพานางไป ถวายของที่วัดแล้วก็ไป ปล่อยปลานะครับเดี๋ยวตอนนี้นัดนางไว้แล้วแหละแต่เรายังไม่ได้ไปซื้อของเลยเดี๋ยวเราไปซื้อของเสร็จปุ๊บเราจะพาเราจะไปรับนางกันนะครับแล้วก็จะพานางไปถวายของที่วัดนะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันดีกว่า อ๋อวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่จังเลย
พวกมาหาแกจะมาว่าข้าอีกเหรอ
อ๋อก็เดี๋ยวเรามารับเดี๋ยวเราไปซื้อของในเมืองก่อนเราไปซื้อปลาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเราจะรับเธอไปถวายของกับอ่าไปปล่อยปลานะ โอเคไหม โอเคโอ้ยน่ารักไหนรองเท้าสวยไหมคะ โอ้รองเท้าน่ารักจังเลยเดี๋ยวเรามารับนะ
เออฉีกไปไหนคะ
โอเคนะ ฮะ
ไปไหนอะตัวเอง
ไปซื้อของในเมือง
ลูกจะมานะค่ะรออยู่
โอเคค่ะโอเค ไม่เอาใครจะมาหอมไม่เอาหรอกเธอไม่ใส่แมสเราไม่หอม
หนูนี้
เออใส่ไว้แมสเก่ายังถ้าแมสเก่าก็เปลี่ยนใหม่นะ
อืมน่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเราไปซื้อของในเมืองก่อนเดี๋ยวเรามาหา
ไปดิ
โอเคค่ะ พร้อมยังคะ โอ้ยเสียงหวานด้วยเสียงไหนเนี่ยเสียงสามหรือเสียงสี่เนี่ย มาด้วยเอาย่ามมาด้วยเอาถุงภาระมาด้วยไม่ใช่ถุงสัมภาระนะถุงภาระ ค่ะโอ้โหถุงภาระมาก สงสัยนาง ขึ้นผิดทางเปล่าฮัลโหลนี่คนที่ที่นั่งเธอต้องไปขึ้นฝั่งนู้นไม่ได้ฝั่งนี้
กูจะทำเองนะ
โอ้ย โอ้ มาค่ะ โอ้โหชุดหวานแหววเหลือเกินน่ารักซักยังคะเนี่ย
แกจะให้ข้านะ
อ๋อใช่เหรอ ชุดนี้เราไม่ได้ซักให้เธอเลยนะ
ออกแน่
เอานี้เอาไว้หลังรถก่อนเนี่ยโอ้โหกลัวนางให้เอาไว้นี่นางก็ไม่เอาไว้กลัวหมากินวาซาน พร้อมยัง บอกก่อนวันนี้อามจะพาแพนเค้กมาไหนครับวันเนี้ย
อ้าว ไม่ไปหาทำไมอ่ะ
<laughs> ก็บอกก่อนวันนี้บอก เอฟ ซี ก่อนวันนี้อามจะพาไปไหน
หาหัว
โอ้ยนี่นี่ขนาดจะไปทำบุญนะเออนี่เธอรักกิเลสบ้างเธอรักตัณหาบ้างวันนี้อามจะพาไปไหนบอกบอก เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ก็ไปวัดหาไม่ออกไปสิ
อ่าจะไปอ่าถวายของแล้วก็ไปปล่อยปลา
ปล่อยนะปล่อยปลา
เออแล้วก็เดี๋ยววันนี้วันเกิดเราเราจะไปพาเธอไปเลี้ยงอ่าวอฟเฟิลไหมวอฟเฟิลแล้วก็ไอศครีมเนาะ
เออ โอปู
วอฟเฟิล
มาเฟอร์
อะไรพูดหน่อยวอฟเฟิล
โอเปอร์
วอฟเฟิลวอฟ
โอเปอร์
วอฟเฟิล
ฮะ
วอฟเฟิลค่ะ
แอปเปิ้ล
นุ่มโว้ยอ่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับใช่ไหมแพนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันแล้วขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะไม่ใช่ขอบใครนะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณนะคะ
โอเคอ่ะไม่เสียเวลาเราไปดีกว่า
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเค
เป็นไงเนี่ย
<laughs> ก็มาถึงวัดแล้วครับแพนเปิดเอาของถวายออกมา อยู่ในกระโปรงรถอ่ะเอออยู่ในรถอ่ะ ไงไปหาหลวงพี่ปะ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ยกของถวายหลวงพี่ค่ะ เธอเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปเข้าไปหาหลวงพี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยกไปถวายหลวงพี่ตรงนี้ ตรงผ้าขาวนะไป
เอาเนี้ยหรอ
ยกไหวไหมมายก
หยุดตรงนี้อะไรไม่ต้องมาค่ะ
โอ้เอาทำเองนะยกถวายหลวงพี่ก่อน
อันนี้ก่อนนะคะ
อ่าถวายหลวงพี่ก่อน หนักไหม โอเค
ไข่ที่หัว
มานี่
อ๋อ รักมากเลยนะ รักมากเลยนะ รักมากเลยนะ
ให้หลวงพี่รดน้ำมนต์ให้ไหม
เองข้ามา
อ่ามาไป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 รดน้ำมนต์ไป อ่าคุยกับหลวงพี่ ไป <laughs> ครับมาวันนี้วันเกิดผมพอดีครับก็พาเขามาทำบุญด้วยอะไรครับไปจะอีกหน่อยก็จะไปปล่อยปลาไปกิน ไปเลี้ยงไอติมเนาะไปกินไอติมเนาะ เราก็มาถึงที่ปล่อยปลาแล้วนะครับ
ปล่อยนรก
<laughs> ก็
มากเลยเนาะ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาร์มนะครับก็เลยพานางอ่ามาทำวันทำบุญล่วงหน้าเผื่อว่าอาร์มเทสล่มติดแล้วมันต้อง มันคาบเกี่ยวของวันเกิดนางครับวันที่เธอเกิดวันไหนสิบสามเมษายนใช่ไหม
สิบสี่
สิบสี่เมษายนนะครับวันเกิดนางถ้า อาร์มได้ไปเรียนก็มันกำหนดเรียนวันที่ยี่สิบแปดมีนาถึงวันที่หนึ่งพฤษภานะครับอาร์มก็จะไม่อยู่เราก็มาทำ ทำบุญวันเกิดล่วงหน้าเลยเนาะ
ไม่อยู่จะไปไหน
โอเคไหม
ไม่อยู่จะไปไหน
เราไปเรียนร่มไงเราจะไปกระโดดร่ม
อ้าวเมื่อไรมึงจะมาวะ
ถ้าเราติดไง ถ้าไม่ติดก็อีกเรื่องหนึ่งเราค่อยมาทำใหม่ถ้าเราไม่ติดอะ
มึงมาตอนไหน
<laughs>
มึงมาตอนไหน
อะไรนะคะ
กูที่เกมมาอะไร
ทำไม
มาตอนไหน
ก็วันวันที่หนึ่งพฤษภาไงคะ อ่าแล้วก็มาเนี้ย
ไปว่ายน้ำกันสักคน พอเลย
ปล่อยเลยอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนค่ะ
แม่เองอ่ะ
อธิษฐานก่อน เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราปล่อยแล้วเธอปล่อยก่อนอธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานในใจ
ขอ ขอให้
ปล่อยหมดค่ะโอเค โอเคเสร็จยัง อ่าหลังจากที่เราปล่อยปลาเสร็จนะครับเราก็จะไปกินข้าวที่ละมุนละไมนะครับร้านประจำเราใช่ไหมแพนเราเราจะไปกินอะไรปังปิ้งเหรอเออปังเย็น
เออรู้แต่มันถามเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับใช่ไหมแพนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างมีความสุขปะ ฮะ
หนักอย่างช้า
<laughs> อะไรเนี่ย
รู้จะไปถามทำไม
ทำบุญเสร็จก็จะมากินผู้ชายเลยเธอยังทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้เราเป็นเพื่อนกัน
เอาเองเนี่ยไหม เอาเอาไปผัว
<laughs> อ่ะไปเราเดินทางกันดีกว่าครับ นะครับหลังจากเราถวายของที่วัดเสร็จแล้วก็ ทำปล่อยปลานะครับแล้วก็มานี่มาลองท้องด้วยอะไรนะ ร้านที่ร้านที่ที่ร้านอะไรนะแฟน
หมดไม่ใน
ละมุนละไมใช่ไหมคะ
โอ
เออบรรยากาศ
้
ร่มรื่นมากครับ สวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีครับเจ้าของร้านเป็นกันเองมากนะครับ ครับขอบคุณครับอะไรแผนไปสั่งโอ้ยเนี่ยเธอจะมาแสดงความเป็นเจ้าของต่อหน้าต่อตาคนอื่นไม่ได้นะแพน เออเนี่ยครับร้านละมุนละไมบรรยากาศดีอาหารอร่อยด้วยนะครับราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับเจ้าของร้าน มาแพนเอานั่งโต๊ะไหนคะ สีขาวก็นั่งเลยค่ะ
เอาหมดเลยแหละ
เอาอะไรเธอ นี่ของเธอนี่ของเรา ข้าวคลุกกะปินะครับ อันส่งให้คนอื่นเขาดูด้วยนะส่งให้ใครคะ
โอ้ยถามดังเลย
โอ้ยเขินเขินโอ้ยถามจัง
ให้เองอ่ะป้อนทำไม
อยากให้เราป้อนเธอเหรอ
อืม
เอาอะไรปลาหมึกเนาะกินง่ายดีเนาะ
อืม
ปลาหมึกนะเอา เอาไปแกงเอาเอาเอาแล้วมากินเร็วๆจะได้รีบ เอานี่เช็ดออกเดียว ดูดขึ้นไปเส้นติด
ไก่ย่างส้มตำค่ะชอบมากเลย
เก็บเลยครับเก็บเลย โอ้ย เอา ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆคนนี้
เออค่ะมาสอง
ไม่กินกินเลย
เออนะ
อ่ะ
ช่วยข้ามาดิ
แล้วเธอจะสั่งมาทำไมถ้าเธอกินไม่หมดเนี่ย
คนละครึ่งไงก็แค่ค่าไง
ใช่เหรอ
เออมาสิช่วยข้ามาสิ
เอากิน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 เอา เอากินไป บ่าย <laughs> บ่ายยังบ่ายพี่ยอดยัง
ก็เพื่อนข้าข้ากำลัง
โอเค เราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านใช่ไหมแพน เดินทางกลับบ้านกันนะครับใช่ไหม
จะไปหาผัว
ก็ <laughs> ก็ไปหาผัวเราเราต้องรู้สถานะเราดีนะครับ ว่าเราจะเป็นน้อยหรือจะเป็นหลวงนะครับเราก็ต้องทำใจนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ้าวว่ากูอีก
ก็เราจะไปหาผัวเราเป็นผัวน้อยเธอเราเป็นผัวเก็บไงใช่ไหม
มันยังไม่ได้เก็บมันยังไม่หัวกู
ใช่เหรอ มั่วแล้วอ่ะเดี๋ยวขอตัวกลับแล้วก่อนนะครับทุกคน
จริงๆคนเดียวแล้วแหละ
จะไม่เชื่อหรอกเธอจะมากระติกแถวนี้นะแพน
ไม่เอาคำไม่ออก
เธอจะมากระติกเธอเราไม่เชื่อหรอกว่าเธอเธอมีเราคนเดียว
กูก็รักแกคนเดียวกูจะไม่
ไม่เชื่อหรอกมี เอฟ ซี เขาส่งหลักฐานมาให้ดูว่าเธอไปเต้นอ่อยผู้ชายอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไม่เคยรักใครมีแกคนเดียว
ไม่เชื่อหรอก
รักแกน่ะ
เธอกระติกมากเลยเธอรู้ไหมแพน
ไม่อ่ะเขาไม่รักใครอ่ะรักแก
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกเอาแล้วคนอื่นน่ะ
ทิ้งไม่เหอะกูไม่เอาแล้ว
อ๋อคนอื่นทิ้งไปเถอะโอ้ทำไมเธอทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นเขาอย่างเงี้ยแพน
กูทำได้ทำไมกูทำไม่ได้มึงว่ากูเหรอ
เหรอทำเพื่อใครคะ
แอบรักแก
โอ้ยเนาะ
จำกู
ถึงแล้วถึงบ้านเราแล้วค่ะ
นี่แก
อะไรคะ
ขอนอนไป
ฮะ
ขอนอนด้วยนี่
ไม่ได้เธอจะมานอนกับเราไม่ได้แพนเราเธอเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงมานอนด้วยกันไม่ได้เธอเข้าใจไหม
ทำไม แกกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวค่ะ
กลัวจะปั้มเหรอ
ใช่คนเรากลัวเธอปั้มเรามากเลยตอนเนี้ย
อยากจะโลกแกจะปั้มง่ายยังพูดเลย
จริง ใช่เหรอนี่แพรมันเกิดเราเธอจะให้เราเป็นของอะไรเราเป็นของขวัญวันวันเกิดเรา
นะให้แกหอมแก้มข้าก็ยอมแล้ว
ไม่เอาไม่เราจะหอมแก้มเธอไม่ได้มันจะเดี๋ยวจะมีคนดราม่าว่าเราไปให้ความหวังเธอเราหอมแก้มเธอไม่ได้
ให้หอมรอบเดียวก็พอ
เอาเดี๋ยวมีคนมาดราม่าเรานะว่าเราเราไปให้ความหวังเธอ
ไว้ให้มันรู้ซ่อนตัวไว้ แอบไว้ไม่ให้ใครเห็น
ใครไม่ให้ใครเห็นก็ เอฟ ซี ถ้าเราถ้าเราถ้าเราหอมเธอเนี่ยวันเกิดเราเราต้องหอมเธอด้วยเหรอ
เธอนะครั้งเดียวพอ
ฮะ อันนี้มันเกิดเรานะ เอฟ ซี วันนี้มันเกิดอาร์มหรือมันเกิดแพนเค้กเนี่ย
อ้าวของแกเขาค้าใน
อ๋อมันเกิดเราเธอต้องหอมแก้มเราไม่ใช่เหรอเราจะหอมแก้มเธอได้ไง
แต่ข้าเองมา
โอ้อะไรอ่าให้เราอ่าเธอหอมเราได้ไหม
ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อนใช่เหรอแพนเธอ โอเคอ่ะ เดี๋ยวมีคน F ดราม่าเรานะ
อันไหนมาไม่มี
ไม่มีนะ เอฟ ซี นะไม่ดราม่านะอ่ะโอเคอ่ะอ่ะ
ไม่มีจริงๆตรงไหน
อ่ะอ่ะหอมเลยค่ะหอมแก้มเราเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน อะไรแก
อ่าหอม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 
หาที่วางก่อน
เฮ้ยหอมเมื่อไหร่ไม่ต้องวางหรอก เออจะเอาสองมือทำไมเอาเอาหอมหอมหอม เย้ ขนลุก โอเคเอา หนำใจยังทีเนี้ยวันเกิดเราเนี่ย
เออ
โอเคเอา
เอเสียมาตากูมั่ง
โอ้ยพอแล้วเธอจะมาทั้งร่องไม่ได้นะทั้งขึ้นทั้งร่องไม่ได้นะ
อะไรเจ๊ให้มา
ไม่เอา ไม่เอา
สองที
ไม่เอาสองทีไปลงได้แล้วค่ะ
อืม
โอเค
เยี่ยมเมียมึงนะ
เออก็นั่นแหละเพื่อนกัน โอเคลงได้แล้วค่ะ ระวังเปิดรถโดนรถรถคนอื่นเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลย
อยู่อยู่
ไม่ดูอะไรล่ะไม่จับไว้อ้าวลงได้แล้ว นะ
โอ้ย ไปเอง
อะไรคะ
ไปสองคนเข้าแรม
ไม่เข้าหรอกเอ้า
ทุกทีกันสองคน
ไปโอเคค่ะ
ไปเลย
โอเคบ๊ายบายขอบคุณเรายังเราพาเธอเที่ยวอ่ะถ้าพาทำบุญขอบคุณเรายัง
มันมาเอา ก็รักแกไง
<laughs> ขอบคุณก่อน
ขอบคุณนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ถ้าไปอีกก็บอกเลยนะ
โอเคค่ะถ้าไปอีกเราจะบอก
โอเค
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โอเคครับวันนี้ก็ พาตอนตั้งแต่เช้าเลยก็พานางไปถวายของที่วัดแล้วก็ไป อ่าปล่อยปลาแล้วก็ พาไปเลี้ยงอ่าอะไรนะ ปังเย็นที่ร้านละมุนละไมครับเป็นร้านประจำของผมเองก็ ก็สงสารนางแหละนางก็ไม่มี เพื่อนพาคอยเที่ยวแล้วก็มีแต่เราแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านที่พาที่มาหานางเขาก็พานางไปเที่ยวกินข้าวอะไรนู่นนี่บ้างก็ขอบคุณแทนแพนเค้กด้วยนะครับที่เอ็นดูนางนะครับ นางมองอยู่ ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเดี๋ยวถ้าไปทำบุญอีกแล้วเราเรามาเรียกนะ
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวข้าจะได้ไปหาแกนะ
จ้า
มาขอที
ไม่ได้ขอทีไม่ได้พอแล้ว
ทำไม จะแก
พอแล้วเราจะกลับแล้วค่ะ
แกห่วงมากเลยเหรอ
ห่วงดิ
มาขอจุ๊บปะ
<laughs> พอแล้วกลับได้แล้ว
ไปไป
โอเคค่ะค่ะบ๊ายบาย
จะได้ไปหา โอเค
โอเคนะครับ เอฟ ซี คงหวังว่าคงจะไม่ดราม่าอะไรผมอีกนะ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับที่คอย support อาร์มกับแพนเค้กนะครับขอบคุณนะครับ ไป บ๊ายบายครับเดี๋ยวคอยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย